ดิฉันนางสาว Meena plernjit วันนี้ออกมาพูดเรื่อง สุขภาพดีด้วยน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวถือเป็นหนึ่งในยาอายุวัฒนะชั้นเลิศของไทย ที่หลายคนรู้จักแต่ยังไม่เคยได้ลิ้มลองถึงรสชาติ และคุณประโยชน์ที่มีอยู่มากมายของน้ำมันรำข้าวที่ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อสุขภาพ ร่างกายเท่านั้นแต่ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้งดงาม ผ่องใสจากภายในสู่ภายนอกได้อีกด้วย โดยวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า ส่งผลให้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการติดเชื้อลดน้อยลง แต่ในทางกลับกันด้วยพฤติกรรมบริโภคการดำเนินชีวิต และสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลพิษกลับส่งผลให้มนุษย์เจ็บป่วย ด้วยกลุ่มของโรคเสื่อมเพิ่มมากขึ้น อาทิ โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคความดันโลหิต เป็นต้น เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ น้ำมันรำข้าวถือเป็นอีกอาหารอีก ประเภทหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีคุณสมบัติช่วยชะลอความ เสื่อมโทรมของร่างกาย เนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระ มากกว่าน้ำมันพืชประเภทอื่นๆ ตลอดจนมีแกมมาโอไรซานอลซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ได้ดีกว่าวิตามิน B E ถึง 6 เท่า จึงส่งผลดีต่อการทำงานของหลอดเลือด และการจับตัวของเกล็ดเลือด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองและหัวใจ และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้แก่ร่างกาย ช่วยป้องกัน โรคหลอดเลือดตีบตัน โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคสมองเสื่อมได้ ตลอดจนน้ำมันรำข้าวยังมีสารในกลุ่มสควาลีนและเซราไมด์ที่ช่วยรักษาระดับความชุ่มชื้นให้แก่เซลล์ผิวหนังทำให้มีผิวพรรณที่สดใสเต่งตึง รวมไปถึง ป้องกันการอักเสบและลดการระคายเคืองของผิวหนัง อันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมต่างๆ ดังนั้นหากจะพิจารณาน้ำมัน พืชมาประกอบอาหาร อยากให้ลิ้มลองใช้ น้ำมันรำข้าวดู แต่หากยังติดเรื่องราคาวงเล็บเปิดที่ยังค่อนข้างสูงวงเล็บปิด คงต้องหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคหันมาบริโภคอย่างพอดีกินผักผลไม้และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ